เผาบะลิ่นไม้ หรือว่าฝักเพกานะครับนี่ตอนเป็นเด็กไม่ชอบจริงๆนะฝักชนิดนี้ แต่แก่แล้วทำไมชอบขึ้นมาก็ไม่รู้ กินกับลาบนะครับยำหน่อไม้นะครับแกงหน่อไม้นะครับก้อยซ่า แต่เด็ดสุดก็น่าจะไปพวกก้อยซ่าลาบนะครับผม กับน้ำพริกก็ได้ ต้องมาเผาแบบนี้ก่อนครับ บางคนก็อาจจะเผาแบบ ไม่ต้องไหม้ให้มากเอากรอบๆบางคนอาจจะชอบให้แบบนิ่มๆนิดนึง แต่ส่วนตัวผมว่ากรอบอร่อยดีครับ เพกาเนี่ยมันก็จะเป็นประเภทที่ว่ามีแบบมันก็ขมนั่นแหละแต่บางต้นมันจะขมน้อยบางต้นจะขมมากนะครับ บางต้นนี่ขมแหลมเลยครับผมบางต้นก็กินอร่อยหวานเลยครับนี่ เผาเสร็จเราก็เอาไปล้างน้ำแต่สูตรโบราณจริงๆเขาไม่ล้างน้ำนะครับเอาห่อตองเสร็จแล้วก็ เอาดำๆนี่ออกเนี่ย แล้วก็มากินอร่อยดีครับ สำหรับคนชอบขมนะครับถึงว่าจะอร่อย